สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขอนำเสนอตัวน้ำยาของเราอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กำจัดคราบน้ำมันนะฮะ ล้างพวกคราบน้ำมันในห้องเครื่องต่างๆนะฮะในที่นี้ผมจะมาแสดงให้เห็นว่าไอ้ตัวน้ำยาของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้กำจัดคราบมันคราบน้ำมันต่างๆเนี่ยผลมันจะเป็นยังไงนะฮะในที่นี้ผมขอ มาสาธิตกับ มอเตอร์ไซค์นะฮะดูจากภาพเนี่ยครับ อันนี้เป็นคราบน้ำมันหยดจากการหยอดโซ่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเวลาเราใช้น้ำยาตัวนี้แล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงและใช้ยังไง ดูกันเลยนะฮะ ฉีกไปเลยฮะ แล้วก็ ทิ้งให้น้ำยามันไหลแป๊บหนึ่งก็ได้นะฮะ เนี่ยมันจะมีบางส่วนที่มันออกไปเองนะฮะ แต่ไม่เป็นไร นะคราบมันต้องติดแน่นอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็ระหว่างนี้ก็เอาแปรงขัดน่ะเห็นไหมฮะ ออกง่ายเลยครับ นะฮะ ออกง่ายเลย นะฮะ ไม่ต้องออกแรงเลยครับเนี่ย จริงๆถ้าใช้ผ้ามันก็จะง่ายขึ้นนะฮะแต่ว่า มันต้องทิ้งผ้าไปเลย นะเห็นไหมฮะคราบมันออกหมดเลย มันออกง่ายขึ้นครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ตัวน้ำยาเนี่ยยิ่งเราปาดเราจะรู้สึกว่ามันจะหนืดมือ มันจะหนืดมือแล้วเวลาเราปาดมันจะไม่ได้ออกเป็นน้ำอย่างเงี้ยมันจะติดแปรงแล้วก็มันจะเลอะส่วนอื่นเข้าไปด้วย นะฮะ อันนี้ลองดู อันนี้รถผมโมไซค์นี่ยังไม่เคยโดนน้ำยา ชุดนี้เลยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ มาทดสอบตัวนี้กันนะฮะ ว่าที่แรกผมกะว่าจะลองกับรถยนต์แต่ว่ามันไม่มีค่าน้ำมันก็เลยไม่มีให้ลองหันมาเห็นมอเตอร์ไซค์เลอะๆเขอะๆก็เลยลองดูเห็นไหมครับมันออกง่าย นะฮะ ออกง่ายมาก อันนี้คือ รถที่เลอะมาคือรถคันนี้ไม่ได้ล้างมาประมาณ5 เดือน นะฮะหลังจากครั้งก่อนมีการทดสอบน้ำยาไปเล็กน้อยแต่ว่าเราไม่ได้ทดสอบน้ำยาตัวนี้กันเลยนะฮะ ลองดูความแตกต่าง นะ ฮะมันออกง่ายครับ ออกง่ายจริงๆนี่คือโซ่ที่มีการหยอดน้ำมัน แล้วเลอะมากนะครับ ยังออกได้แบบนี้นะครับถ้าเป็นห้องเครื่องเนี่ยออกแน่นอน นะฮะ เห็นไหมฮะนี่เริ่มจะเราจะเจออันที่มัน หนักๆละ พอดีว่าเป็นชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ตรงนี้มันไม่จำเป็นจะต้อง ได้รับการดูแลเรื่องสี ให้ดีสักเท่าไหร่ผมจึงสามารถออกแรงขัดได้เต็มที่นะฮะ เคลอะครับกำลังรอเลิกล้างรถอยู่นะแต่วันนี้ก็ ทดสอบเอานี้ทดสอบไปก่อนว่าการขจัดคราบน้ำมันน่ะมันสามารถทำได้แบบนี้นะผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างนี้นะ นะฮะเดี๋ยวผมขอไปเอาน้ำมาราดแป๊บหนึ่งครับ เห็นไหมฮะสะอาดสะอาดกว่าเดิมครับ ไม่มีอาการเหนียวติดนิ้วนะฮะไม่มี โอ้นี่เห็นไหมฮะติดนิ้วเลย ตรงนั้นไม่ได้ทาน้ำยา นะฮะออกเป็นคราบเลยครับทีนี้ นะนิ้วเป็นคราบเลยเอาไม่ออกมันเลยฮะ แต่ว่าส่วนที่เราลงน้ำยาตรงนี้มันไม่มีมัน ไม่มีมันนะฮะ ไม่มีมันไม่เลอะแต่ถ้าเราเอาไปลูบตรงที่เราไม่ได้ลงเนี่ยมันติดนิ้วเลยฮะ เนี่ยติดนิ้วเดี๋ยวผมลองทำความสะอาดที่นิ้วแล้วกันนะฮะ ว่ามันจะออกง่ายไหมมันจะมันอีกไหม โอ้ออกง่ายเลยครับ ออกง่ายเลยเนี่ย ดีกว่าซันไลเยอะครับ แล้วก็ไม่กัดชั้นแลกเกอร์ด้วยคือจริงๆตรงนี้มันมีความเงาอยู่นะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่ารถมัน6ปีละ ก็ตามสภาพครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยอะไรก็ได้แต่ล้าง นะ นี่ดูมือผมแค่สะอาด สะอาดเลยแล้วก็ คราบมันหลุดนะฮะ ขอล้างมือแป๊บหนึ่ง เนี่ยฮะ ไม่